หม่าล่าถังนะครับ ชื่อร้านคืออายูรามยอนหม่าล่าถังนะครับ ชื่อก็รู้นะครับว่าเป็นแบบหม่าล่าแน่นอน แล้วก็สไตล์แบบเกาหลีเกาหลีนะ แต่เราเข้าไปข้างในดีกว่า เส้นตรงนี้มีหลากหลาย มีให้เลือกมากมาย ดูแล้วไม่รู้ว่าจะเลือกอันไหนดีนะครับ นี่ ถ้าใครชอบกินมาม่าเผ็ดเกาหลีคูณ 1 คูณ 2 คูณ 3 ก็มี นี่ กวางตุ้งน้ำมันหอย ผักกวางตุ้งน้ำมันหอย ไข่นกกระทา นี่ ชาบูหม่าล่าใส่ชีส ร้านเนี่ยก็อยู่ที่เส้นบายพาสนะ ที่ใกล้ๆ สามแยกเรือกอและนะ อยู่ข้างๆ ร้านอายูซูชินะครับ ซื้อกันเยอะๆ นะครับ อร่อยมาก